สวดคาถาเงินล้าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสิ วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสิ วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสิ วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิตเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิตเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ การสวดคาถาเงินล้าน ถ้าสวดคาถาวันละเก้าจบทุกวัน หลวงพ่อบอกว่าเป็นเบี้ยต่อไส้ ถ้าภาวนาควบไปกับการรู้ลม อาปานานุสติ จิตยิ่งสะอาดจะยิ่งเห็นผล ถ้าทำเป็นกรรมฐาน ให้ภาวนาคาถาเงินล้าน ในใจว่าไปเรื่อยๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ เพื่อให้จิตทรงฌาน โดยไม่ต้องนับจบก็ได้ และควรสวดคาถาเงินล้าน ด้วยความเคารพและตั้งใจ อย่าสวดด้วยความโลภ อยากได้จนเกินไป จากหนังสือทำวัดสวดมนต์ ฉบับใช้งานวัดท่าซุง พิมพ์ครั้งที่แปด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ข้าพเจ้าในฐานะผู้จัดทำคลิปวิดีโอนี้ ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกท่านทุกดวงจิตทุกองค์ที่มุ่งมา่ปรารถนาที่จะสู่การหลุดพ้น และขออุทิศบุญกุศล จากการทำบุญครั้งนี้ และทุกๆบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ให้กับทุกดวงจิต ทุกองค์ ทุกท่านที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ และขออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของท่านผู้ป่วยโควิดทุกท่าน ขอให้ทุกท่านปลอดภัยทุกประการเทอญ ขอบพระคุณมากค่ะ นิพพานังสุขัง